เนื้อหาที่ <coughs> ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้จริงนะครับ ในผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็ง เพราะว่าผมดูแลเรื่องของผู้ป่วยมะเร็งมาหลายสิบปี แล้วก็เป็นผู้ที่ เจาะลึกหรือวิเคราะห์ ต้นเหตุของมะเร็งนะครับ ซึ่งเชื่อมั่นว่าถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ ในแนวทางทางด้าน ธรรมชาติบำบัดนะครับ ดังนั้น ศูนย์ ธรรมชาติบำบัดซีเกรนของเราเองที่ ดำเนินงานมานานพอสมควรเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มานำเสนอ ผ่านลงไปในเนื้อหาในวันนี้อย่าง เรียกว่าเข้าใจง่าย มีความเป็นไปได้จริง แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคผู้ป่วยมะเร็งสามารถที่จะ นำไปปฏิบัติได้ทุกคนนะครับ และผมก็เชื่อว่าถ้าทำได้ตามที่ผมจะพูดเนี่ย ผู้ป่วยมะเร็งทุกๆท่านก็จะเห็น แสงสว่างปลายอุโมงค์ ความเป็นไปได้ ในการบำบัดมะเร็งในแนวทางของธรรมชาติบำบัดอย่างแท้จริงนะครับ ต้องกล่าวกันถึงเรื่องของโรคมะเร็งก่อนว่า มะเร็งเนี่ยหรือเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับมันเกิดจากสภาวะของร่างกายที่ผิดเพี้ยนไปจากความที่มันควรจะเป็น เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับ ที่แข็งแรงดีปกติดีเนี่ยจะมีความเป็นด่างอ่อนนะฮะ มีความเป็นด่างอ่อนใน สภาวะปกติ แต่เมื่อเหตุการณ์ชีวิตผ่านไปเปลี่ยนแปลงไป คนเราปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่เคร่งเครียดเร่งรัดแข่งขันและกดดัน งั้นความเครียดที่เกิดจากภาวะต่างๆเหล่านี้ส่งผลต่ออารมณ์ เมื่อส่งผลต่ออารมณ์เนี่ยนะครับมันส่งผลลึกลงไปถึงความเป็นด่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ที่คนปกติเขาเป็นกัน กลายเป็นว่าความเป็นด่างค่อยๆลดลงลดลงแล้วก็หายไป ปรากฏความเป็นกรดมาแทนที่ในร่างกาย ความเป็นกรดต่างๆแบบนี้ เกิดขึ้นได้ยังไง ก็เกิดจากเจ้าต่อมต่อมหนึ่งนะครับที่อยู่ใน บริเวณของต่อมหมวกไต เมื่อแรงกดดันทางอารมณ์ความเครียดมากเข้ามากเข้า แรงกดดันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตนี่แหละครับมันผลิตฮอร์โมนในกลุ่มของคอร์ติซอล ที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอะดรีนาลีน ลงสู่กระแสเลือด เหตุผลที่ หลั่งฮอร์โมนตัวนี้ลงมาเพราะเหตุว่าร่างกายมีระบบอัตโนมัติ ที่ป้องกันตัวเอง เมื่อเราเครียด ร่างกายของเราก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมา เพื่อจะป้องกันให้เราแก้ไขความเครียดนั้นหรือแก้ปัญหานั้น คนเราเมื่อเครียดต้องแก้ไขความเครียดด้วยการเตรียมตัว เตรียมกำลังเตรียมกล้ามเนื้อเตรียมความฉับไวต่างๆนั่นคือที่มาของฮอร์โมนอะดรีนาลีน แล้วฮอร์โมนตัวนี้แหละครับมันเป็นฮอร์โมนที่มีความเป็นกรดสูง ทีนี้คนปัจจุบันเนี่ย เครียดกันได้ตลอดเวลา คนปัจจุบันนี้ไม่เครียดเหมือนคนสมัยก่อนนะเพราะคนสมัยก่อนนี่เวลาเขาเครียดกันมากๆเนี่ยเขาก็รบราฆ่าฟันกัน ใช้กำลังประหัตประหารกันแล้วก็จบ แต่คนปัจจุบันนี้เครียดเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องคู่แข่งเรื่องธุรกิจต่างๆก็นั่งเครียดนอนเครียดกันทั่วไปอยู่ในบ้าน ความ เป็นกรดก็เกิดขึ้นเหมือนกัน ฮอร์โมนอะดรีนาลีนก็ถูกหลั่งเหมือนกันแต่ว่าฮอร์โมนไม่ได้ถูกใช้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กำลังกายก็ไปแก้ไขปัญหาแต่เราเครียดแล้วก็นิ่งๆ ทำให้ฮอร์โมนตัวนี้มันยังคงอยู่ในระยะเวลายาวนาน แล้วก็ต่อมหมวกไตก็ยังสร้างฮอร์โมนตัวนี้ลงสู่กระแสเลือดเรื่อยๆตามความเครียดที่เราดำเนินไปนะครับ อันนี้นะครับมันทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนสภาพจากความเป็นด่าง กลายมาเป็นกรดโดยฮอร์โมนตัวนี้ อีกกรณีหนึ่งที่ให้ร่างกายส่งเสริมความเป็นกรดง่ายขึ้นเพราะว่าคนเครียดจะหายใจตื้นและถี่นะครับ เมื่อคนเครียดหายใจตื้นและถี่ร่างกายอยู่ในภาวะที่ว่าขาดออกซิเจนหรือออกซิเจนมีไม่เต็มที่ แต่เนื่องจากออกซิเจนมันเป็นกลไกอันหนึ่งที่มันพยุงความเป็นด่างให้กับร่างกาย แต่ว่ามันขาดหายไปเพราะว่าเรา หายใจตื้นและถี่ ร่างกายเราก็จะขาดออกซิเจนทำให้ออกซิเจนน้อยลง มันก็ยิ่งส่งเสริมความเป็นกรดให้เกิดขึ้นในร่างกายเข้าไปอีก สองปัจจัยนี้แหละครับเป็นหลักที่จะทำให้ สภาวะของเซลล์ของเราอยู่ภายใต้ความเป็นกรดมากขึ้นและนานขึ้น เมื่อมันอยู่ในภาวะความเป็นกรดมากขึ้นและก็นานขึ้นเป็นปีๆนะสั่งสมนี้ต้องสั่งสมเป็นปีๆไม่ใช่ว่าเครียดปุ๊บเป็นมะเร็งปั๊บไม่ใช่ มันต้องเครียดกันข้ามปีข้ามเดือนนะครับ เมื่อความเป็นกรดมันอยู่ต่อเนื่องกันอย่างนี้นานๆเข้าความเป็นกรดนี่ก็จะเจาะลึกลงไปในถึงของระดับของนิวเคลียสของเซลล์ ท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วว่าร่างกายคนเรานี่มีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลาเพื่อซ่อมเพื่อสร้าง เพื่อชดเชยเซลล์เก่าที่มันตายไปเซลล์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือกลไกธรรมชาติของร่างกายเรา และตัวที่มันเป็นตัว control ให้เกิดการแบ่งเซลล์ที่มันปกติเนี่ยให้มันเป็นไปได้ความตามปกติเนี่ยก็คือตัว RNA ตัว RNA ก็คือตัว เป็นตัวหนึ่งที่มันเป็นกลไกที่ทำงานคู่กันกับตัว DNA นะครับ เพื่อเป็นเปรียบเสมือนเป็นเหมือนกับเป็นวิศวกรในการสร้างเซลล์ใหม่หรือเป็นตัว control ให้เซลล์ที่มันกำลังจะแบ่งตัวจากนิวเคลียสเป็น2แล้วก็แบ่งเซลล์ภายนอกก็คือไซโตพลาซึมเป็น2ก็กลายเป็นเซลล์ใหม่แล้วก็ค่อยๆยืดออกไปกลายเป็นเซลล์อีกเซลล์หนึ่งซึ่งมันจะก๊อปปี้เหมือนเซลล์เก่าทุกประการ 100% ตัว RNA จะเป็น control จะเป็นตัว control ระบบนี้นะครับ เดิมที RNA ก็ทำงานราบรื่นเพราะว่าร่างกายอยู่ในความเป็นด่าง การแบ่งเซลล์ของมันของเขาแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ได้ copy เซลล์เหมือนเดิมทุกประการ 100% ก็ ปัญหาไม่มี แต่พอร่างกายอยู่ในความเป็นกรดเท่านั้นแหละนั่นก็อยู่ความเป็นกรดนานหลายปีเนี่ย ความเป็นกรดเนี่ยมันจะไปรบกวน RNA ในการควบคุมการแบ่งเซลล์ ก็กลายเป็นการแบ่งเซลล์ที่ออกมาเป็นเซลล์ใหม่เนี่ยไม่เหมือนเดิม 100% ซึ่งการแบ่งเซลล์ที่เป็นเซลล์ใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม 100% เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกลายเป็นเซลล์ที่เป็นเนื้องอกนะครับเช่น tumor ทั่วๆไปที่ไม่ใช่เนื้อร้ายหรือเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็ได้ นี่แหละครับคือต้นเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมาด้วยเหตุผลอันนี้ ดังนั้น การที่ผู้ป่วยมะเร็ง เกิดเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นมาผม พยายามสืบค้นพยายามเก็บข้อมูลที่เราทำงานมาเป็น10 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่จะพบเสมอว่าคนเป็นมะเร็งเกือบ 100% เป็นมะเร็งเพราะอยู่ภาวะหรือภายใต้ความเครียดทั้งสิ้น แต่ความเครียดอาจจะแตกต่างกันเช่นบางคนเครียดจากครอบครัวจากสามีภรรยาเครียดเรื่องลูกบางคนเรียกเครียดเรื่องพ่อเรื่องแม่บางคนเครียดเรื่องงานเรียกเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องธุรกิจต่างๆความเครียดแตกต่างกัน แต่สุดท้ายคนเหล่านี้ป่วยเป็นมะเร็งเพราะตัว RNA ที่เป็นตัว ควบคุมการแบ่งเซลล์มันทำงานไม่ปกติอยู่ภายใต้ภาวะความเป็นกรด นะครับ ทีนี้วิธีการรักษาหรือการบำบัดมะเร็ง ด้วยวิธีการทางด้านธรรมชาติของศูนย์ซีเครนที่เราแนะนำอยู่เนี่ยนะครับทำอย่างไร เราแก้ไขกันตรงๆตรงจุดตรงจุดแบบตรงไปตรงมา นั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะความเป็นกรดของร่างกายผู้ป่วยมะเร็งนั้นให้กลับคืนมาเป็น ด่างอย่างเก่าให้ได้ นี่คือภารกิจที่เราต้องแสวงหาวิธีการ การที่เราจะทำให้ร่างกายกลับมาเป็นด่างให้ได้นั้น สำคัญอย่างยิ่งคือต่อมหมวกไตต้องทำงานน้อยลง นะครับ ทีนี้การที่ต่อมหมวกไตจะทำงานน้อยลงได้ ปัจจัยของเราก็ อยู่ที่เรื่องของ ควบคุมอารมณ์เป็นหลักเพราะเรารู้ว่าต่อมหมวกไตทำงานมากเพราะอารมณ์เครียด อารมณ์เครียดคือปัจจัยที่ทำให้ต่อมหมวกไตทำงานเยอะ หลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดเข้ามาเยอะ ดังนั้นถ้าเผื่อต้องการให้ฮอร์โมนแห่งความเครียดลดลงต่อมหมวกไตต้องทำงานช้าลงหรือทำงานน้อยลง ให้กลับสู่ปกติให้ได้ ดังนั้นคนเป็นมะเร็งต้องปรับปรุงเรื่องของอารมณ์ทุกคน ตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย เพราะเหตุว่าคนเรามันเคยชินกับความเครียด เครียดจะเป็นนิสัยแล้วครับ ความเป็นมาของชีวิตที่ผ่านมาหลายสิบปีก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความเครียดได้ งั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น สิ่งหมักหมม เป็นตะกอนที่มันอยู่ในอารมณ์ของเราอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ในความทรงจำของเรา เยอะแยะมากมาย ยากที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือกระเทาะสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเบาบางลงไปได้ แต่มีวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างได้ผลแน่นอนก็คือเรื่องของการฝึกสติ ฝึกสติให้รู้อยู่กับปัจจุบัน จนกว่าเราจะ เกิดภาวะที่เรียกว่าความสุขความสงบความเบิกบานขึ้นมาในจิตใจให้ได้ นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผู้ป่วยมะเร็งทุกท่านต้องทำ เพราะมันเป็นนกลไกที่สำคัญที่สุดเลย อีกประการหนึ่งที่จะช่วยอีกแรงหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกาย อันนี้ไม่ยาก นะครับ การเพิ่มออกซิเจนมีวิธีการหลายอย่าง เราจะใช้ตัวอาหารเสริมที่เป็นกรดอะมิโนที่ชื่อว่า L-arginine ก็ได้ L-arginine ก็เป็นส่วนที่ช่วยให้ร่างกายเกิด ออกซิเจนเพิ่มขึ้นในร่างกายในกระแสเลือดนะครับแต่วิธีการที่ง่ายสุดสะดวกสุดก็คือฝึกหายใจ ผมฝึกคนไข้มะเร็งทุกคนของเราให้เปลี่ยนการหายใจใหม่ จากการหายใจตื้นและถี่ให้มาเป็นการหายใจช้าๆลึกๆหายใจเข้าช้าๆสบายๆหายใจออกช้าๆสบายๆนะครับ และมีเงื่อนไขนิดเดียว ว่าเวลาที่เราหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆเนี่ยนะครับ เราต้องไม่เกร็ง ร่างกายไม่เกร็งแขนขาไม่เกร็งลำตัวไม่เกร็งคอบ่าไหล่ไม่เกร็งต้องปล่อยให้ร่างกายเนี่ยนั่งทอด ไปตามสบายอย่าเกร็ง ต้องเอาความรู้สึกเราตรวจสอบร่างกายอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าเกร็งนะ หายใจเข้าช้าๆลึกๆหายใจออกช้าๆลึกๆแบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องไปวิเคราะห์ลมหายใจ ว่าหายใจเป็นอย่างไรและไม่ต้องกลั้นลมหายใจ นะครับหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ลึกเท่าที่เราจะทำได้แบบสบายๆทุกอย่างเน้นความสบายๆนะครับ ในขณะเดียวกัน ในเมื่อเราจะตั้งใจหายใจเข้าออกแล้วแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาเรื่องของสมาธิเข้าไปแทรกนิดหนึ่ง ก็คือให้เอาสติรับรู้ลมหายใจที่เข้าและออกด้วย ตามดูเฉยๆตามรู้เฉยๆแต่ห้ามบังคับ ห้ามมีกฎเกณฑ์กับลมหายใจห้ามวิเคราะห์ลมหายใจแค่รู้ว่าหายใจเข้าลึกๆช้าๆหายใจออกช้าๆหมดปอดหายใจเข้าใหม่โดยมีสติรับรู้อยู่ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คนป่วยเป็นมะเร็งผมเชื่อว่าณธุระต่างๆที่จะต้องทำไม่น่าจะมีแล้ว เพราะว่าภารกิจต่างๆที่ก่อให้ความเครียดเนี่ยควรจะต้องยุติลง ดังนั้นเวลาในช่วงวันจะมีเวลาเพิ่มขึ้นเยอะ ก็ต้องให้ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย ธุระเข้ามีอย่างเดียวก็คืออยู่กับลมหายใจช้าๆลึกๆโดยมีสติรับรู้อยู่ ถ้าเผื่อทำอย่างนี้ได้ ร่างกายจะเต็มไปด้วยออกซิเจน นะครับ และต่อมหมวกไตก็จะทำงานน้อยลง จนสภาวะความเป็นกรดก็จะค่อยๆจางไปจางไปจางไป ความเป็นด่างที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์ก็จะค่อยๆกลับมาสู่ผู้ป่วยมะเร็ง หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆอย่างมีสติ ทำทุกวัน ให้มากที่สุด ทำจนถึงไหนครับทำจนกว่าความรู้สึกภายในจะบอกเราว่ารู้สึกว่าเราเบาสบาย รู้สึกว่าเรามีความสุข รู้สึกว่าเรามีความเบิกบาน รู้สึกว่ามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยน จากความกังวลความกลัวนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นความกังวลความกลัวต่างๆความเครียดต่างๆค่อยๆจางไป แต่มาแทนที่ด้วยความสุขความสงบ เนี่ยครับถ้าคนเรา ฝึกหายใจอย่างมีสติอยู่เรื่อยๆความสุขจะมาแทนที่ ตรงนี้แหละครับมันเป็นกลไกสำคัญยิ่งเลยที่ทำให้ RNA ที่เป็นตัว ควบคุมการแบ่งเซลล์กลับมาทำงานเป็นปกติมากขึ้น เซลล์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นเซลล์ที่ปกติ เหมือนเดิม 100% อย่างเก่า ส่วนมะเร็งที่เกิดไปแล้วทำยังไงนะครับ มะเร็งที่มันเกิดไปแล้วมันเป็นก้อนไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร เรามีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถจัดการกับมันได้ด้วยหลักการธรรมชาติเช่นเดียวกันแต่เราจะใช้หลักการทางด้านโภชนาการ นั่นคือเรื่องของการใช้อาหารทดแทนของศูนย์ซีเกรน ซึ่งเรามีทั้งหมด6สูตรด้วยกัน แต่สูตรที่น่าใช้ที่สุดก็คือสูตรซีเกรนโปรนะครับ ซีเกรนโปรซองสีเขียว ผมแนะนำเสมอให้กับผู้ป่วยมะเร็งเอาไปชงกินแทนอาหารเช้าและเย็นเช้าและเย็น นะครับ ตัวที่2ที่เราต้องใช้ก็คือเรื่องของวิตามินซีธรรมชาติกับสารพฤกษเคมี ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆเป็นวิตามินเกลือแร่อย่างเข้มข้น อันนี้ก็เป็นสารธรรมชาติเช่นเดียวกันซึ่งศูนย์ซีเกรนเราเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็ เป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงมากเพราะว่าวิตามินซีในนั้นจะเป็นวิตามินซี 100% นะครับ ก็เป็นเครื่องดื่ม เอาไว้ชงกับซีเกนโปรเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ2นะครับตัวที่2คือตัวเครื่องดื่มอันนี้เราใช้ชื่อว่าปันนะ ปันนะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการที่จะไปกระตุ้นในการสร้างภูมิต้านทาน กระตุ้นในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน ต่างๆสุดท้ายตัวที่3ก็คือตัวกรดอะมิโนจำเป็นอันนี้เราผลิตออกมาเป็นชนิดเม็ดชื่อว่าอะมิโนไบซีเกรน เหตุผลจะใช้เพื่อต้องการที่จะเอาตัวอะมิโน จำเป็นนี้เนี่ย ทำงานร่วมกันกับตัว ซีเกนโปรและร่วมกันกับวิตามินซีเพื่อสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ ให้เกิดขึ้นในร่างกาย ตัวโปรตีนสมบูรณ์นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเขาจะไปฟื้นฟูทุกๆอวัยวะ ให้แข็งแรงขึ้น นะครับแล้วก็สำคัญมากก็คือฟื้นฟูระบบภูมิต้านทานให้แข็งแรง ตรงนี้แหละครับจะเป็นส่วนที่ภูมิต้านทานของท่านที่ฟื้นฟูอย่างถูกต้องตาม หลักที่เราใช้อาหาร3ตัวนี้เนี่ย เข้าไปเพื่อให้ภูมิต้านทานแข็งแรงและภูมิต้านทานนี้แหละจะไป control ก้อนมะเร็งที่มีอยู่เนี่ยให้ถูกกำจัดออกไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย เรียกว่าเซลล์มะเร็งที่มีอยู่เดิมอยู่ไม่ได้ อยู่ยากนะครับเพราะว่าภูมิต้านทานของเราที่เราบูตขึ้นมาเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงเหนือกว่ามะเร็งที่เป็นอยู่ที่เหลืออยู่ นะครับกับมะเร็งใหม่ จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราใช้ การยับยั้งด้วยการเปลี่ยนความเป็นกรดเป็นด่าง ด้วยออกซิเจนที่หายใจกับเรื่องของอารมณ์ที่ปรับใหม่ เป็นการปรับอารมณ์เชิงธรรมะนะครับ นี่ครับทั้งหมดนี้เป็นบทสรุปให้เราสามารถที่จะ ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งได้ในแนวทางของทางด้านธรรมชาติบำบัด 100% ท่านสามารถใช้วิธีนี้ได้ 100% ในการรักษาตัวท่านเองที่เป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะไหนใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมด เพียงแต่ว่าความยากง่ายการเน้นเรื่องของจุดที่จำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆนั้นอยู่ที่ ระดับของมะเร็งที่ท่านเป็นมากน้อยขนาดไหน ดังนั้นท่านที่สนใจในเรื่องของการบำบัดมะเร็งด้วยหลักการธรรมชาติแบบนี้ ขอความกรุณาติดต่อผมมา ทางหน้าจอนี้นะครับก็จะมี LINE มีเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยแล้ว นัดมาพบผม และพาญาติหรือผู้ที่ดูแลท่านมาด้วย เพราะการพูดคุยเรื่องของการบำบัดมะเร็งต้องพูดคุยกับผู้ดูแลท่านด้วยเพื่อจะได้ ช่วยกันประคับประคอง อารมณ์จิตใจ เป็นกำลังใจให้ท่านได้ปฏิบัติตามที่ผมพูดไปแล้วนี้อย่างตลอดรอดฝั่ง แล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยน นะครับ อัศจรรย์มีจริงปาฏิหาริย์มีจริงถ้าเผื่อท่าน สามารถที่จะปฏิบัติได้ตามที่ผมพูดในวันนี้ ดังนั้นในวันนี้ผมขอฝากไว้นะครับ เรื่องของมะเร็งเป็นเรื่องสำคัญ แต่เป็นเรื่องที่ทำได้แก้ไขได้ อยู่ที่ตัวผู้ป่วยเอง ศรัทธาความเชื่อความตั้งใจในการปฏิบัติและก็ความสม่ำเสมอในการปฏิบัติจริงจัง ท่านมีมากแค่ไหน ถ้าท่านมีมากเต็มเปี่ยมผมเชื่อว่าทุกท่านที่เป็นมะเร็งอยู่ สามารถจัดการมะเร็งได้ทุกคนครับ ผมขอฝากไว้ ขอบคุณครับ